แล้วนะ
เรารู้แล้วว่าเราไม่มีวาสนาต่อกันจริงๆค่ะนี่ ตอนนี้เขาเล่าถึงกันเนาะ
อ่าฮะ เออมา เมฆสถูป โควัดโฆสิตาราม
ใช่อันนี้อินเดีย
นี่ไงนี่ไง มีวัดเชตวัน อันนี้เสาอโศก ลุมพินี
นี่คืออย่าง
ตามรอย
เมืองที่เราเคยได้ยินมาในประวัติศาสตร์
29 ปี คือหมู่บ้านปาราวหะ เมืองกาบิลพัสปัจจุบันคือหมู่บ้าน ปิปรา ปิปราวาสถูป บ่ฮู้ดอกปิปราวาสถูปะ
ปิปรา
หะด้วยปิปราหะ ปิปราหะวาสถูปะ
In Thai we call
อ่า
ปิปวารา In Thai language I read like this.